โยสวัสดีครับผม ที่คุณเห็นด้านหลังอยู่นี่เป็น CB 300R นะครับผม CB 300R คันนี้ออกรถจบเพียงแค่ 5,000 นะครับสำหรับคนที่เครดิตดีนะ แล้วก็ผ่อนอยู่ประมาณ 3,000 3,050 บาทประมาณนี้นะครับ เป็น CB 300R ปี 2018 มีท่อแต่ง มีของแต่ง และที่สำคัญเปลี่ยนยางให้ใหม่ รถมีอะไรบ้างตามไปดูกันนะครับ โอเคครับผมพามาดูเจ้า CB 300R นะครับ เป็นตัว Sport Cafe สูบเดียว 300 cc นะครับผม ซึ่ง 300 cc กับลูกสูบสูบเดียวเนี่ย ผมบอกเลยว่า ต้นแม่งโคตรแรงนะ แล้วก็เวลาขี่เนี่ย รับรองเลยว่าลั่นทุ่ง เพราะว่าตอนนี้ผมใส่ท่อแต่งก็จริง แต่ผมใส่ปลายด้วยนะ ใส่ปลายไว้ให้มันลั่นแบบพอเหมาะ ถ้าถอดจุกนี่โอ้โหโคตรลั่น เดี๋ยวชาวบ้านเขาด่าพ่อเอานะครับ โอเค พามาดูว่ารถมีอะไรบ้าง จริงๆ คันนี้มันเป็นรถค่อนข้างที่จะ standard โรงงาน ไม่ได้ตกแต่งอะไรมากมาย แต่ว่าผมจะใส่กระจกปลายแฮนด์ให้นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวอะไรเดิมหมด ยางเนี่ย ยางบอกได้เลยว่ายางใกล้หมดแล้ว แต่เพื่อนๆไม่ต้องห่วงผมเตรียมยางใหม่ไว้ให้นะครับ นี่คือยาง Rosso 2 เดี๋ยวผมจะเอาไปใส่กับเจ้าคันนี้ CB 300R คันนี้นะครับ พอดีตอนถ่ายคลิปนี่จัดส่งไม่ทัน แต่ว่าอยากลงคลิปก่อน ก็เลยถ่ายก่อนแล้วกัน เดี๋ยวถ้าใส่เสร็จแล้วเนี่ย มาขอดูรูปทีหลังได้นะครับ ทรงรถก็เป็นสปอร์ตคาเฟ่สูบเดียว มาดูกัน เลขไมล์อยู่แค่ 17,000 นะครับ 17,600 เครื่องเกียร์กล่อง น้ำมันเครื่องนะครับผม warranty ให้นะครับ ดูกันชัดๆช้าๆนะครับว่ารถเนี่ยมันกริบแค่ไหนนะครับ เบาะยางท่อแคร้งนะครับ สีรถ สีถัง ปลายแฮนด์โช้คบังโคลนล้อหน้า ไฟหน้าไม่มีรอยนิดเดียว เอาว่ารถสวย การันตีว่ารถสวย แล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์กล่องนะครับ เช่นเคย ใครหาก็ทักมานะ เพราะว่าเจ้านี่ก็ไม่ได้มีมาบ่อยนะครับ CB 300R นี่บอกเลยว่า สภาพแบบนี้หายากนะ แล้วผมใส่ยางให้ใหม่ด้วย ยางก็ให้ดูแล้วนะครับ เป็น Rosso 2 ดอกแน่นมากนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ ถ้าใครชอบนะครับ เดี๋ยวผมก็มีคลิปตอนขี่เหมือนเดิม เป็น บอกไว้ว่ามีท่อเดิมให้นะ มีท่อเดิมให้แล้วก็มีท่อแต่งแล้วก็ท่อแต่งตัวนี้มันสามารถที่จะแต่งเสียงของท่อได้ว่าจะให้มันดังเยอะดังน้อยก็คือ เติมตรงจุกเนี้ยนะให้มัน มีเสียงเยอะเสียงน้อยมีท้ายสั้นที่สามารถพับป้ายได้นะครับสำหรับคนที่ชอบ สปอร์ต โอเคกิ๊บกิ๊บเดิมๆผมบอกเลย คันนี้ถ้าใครหานะครับ ออกรถจบเพียงแค่ 5,000 บาทโปรปีใหม่ โปรปีใหม่ ยางก็เต็มๆใหม่ๆเลย ถ้ายางไม่ดีนะ คุณขี่ไม่สนุกหรอกแล้วก็รถที่ออกไปเนี่ยผมก็ต้องมั่นใจในคุณภาพผมก็ต้องเปลี่ยนยางให้เพื่อนๆนะครับใครที่ได้ไปก็คือเอาไปก็คือเอาไปขี่อ่ะไม่ต้องเอาไปเก็บอะไรมากนะครับเพราะน้ำมันเครื่องผมก็ถ่ายให้ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะ จัดไปวัยรุ่นเดี๋ยวพาไปดูคลิปตอนขี่อีกทีนึงนะว่ามันวิ่งเป็นยังไงชอบไม่ชอบยังไง สนใจทักมาเลย
ก็โอเคนะอัตราเร่งเนี่ยเห็นป่ะ รถยนต์น่ะสู้มอเตอร์ไซค์ไม่ได้หรอกต่อให้มอเตอร์ไซค์เป็นแบบ300 ซีซีผมก็รู้สึกว่ามอเตอร์ไซค์มันเร่งมันอะไรได้ กระโชกโฮกฮากกว่ารถยนต์นะ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณเกียร์4ข้อเสียนิดนึงก็คือไม่มีเลขเกียร์บอกนะครับเพื่อนๆเราต้องใช้ความรู้สึกหรือไปซื้อตัวที่มันเป็นตัว บอกเกียร์นะมันก็จะมีขายแยกอยู่ ตัวบอกเกียร์ก็จะช่วยในเรื่องของ ทำให้เราเห็นว่าตอนนี้รถอยู่เกียร์อะไรนะ ตอนนี้ผมว่าประมาณเกียร์4แหละ ผมจะบอกความลับอย่างหนึ่งแต่ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ไม่ดีนะ ก็คือกระจกข้างที่ผมไม่ชอบไม่ใส่เนี่ยไม่ใช่อะไรพอเราใส่กระจกข้างเราจะชอบมองกระจกข้างแล้วเราก็จะ พะวงว่ารถข้างหลังจะแซงเราหรือจะอะไรนะถ้าสมมติเราไม่ใส่เนี่ยส่วนตัวผมอ่ะข้างหน้าโล่งผมก็จะใส่ ก็คือไม่ยอมให้เป็นฝ่ายให้รถยนต์แซงแบบนี้นะผมก็จะใส่กระจกข้าง ตอนนี้ก็เหลือ120 130รถเยอะรถเยอะ เนี่ยมันก็ขี่103 104ด้วยความเร็วแบบ แต่ว่ามัน ก็สบายสบายอ่ะ รถเล็กครับเนี่ยครับเข้าโค้งมา ใส่โค้งไป120ใส่โค้งไป103เอาโค้ง ติดรถยนต์ ติดรถยนต์นะครับผมซ้ายโล่ง ซ้ายโล่งตัวติดหมด หาเวลามีจังหวะหรือเปล่านะครับ อ้าว ก็เอาเป็นว่าผมก็ทดลองให้ดูเป็นเท่านี้แล้วกันนะ ก็ top speed ก็อยู่ประมาณ106 107แต่ว่าจากที่ผมขับมาเนี่ยมันก็ติดเรื่องของ จราจรแล้วก็เอาเข้าจริงเนี่ยในชีวิตจริงเนี่ยเราคงไม่ได้ขับ top speed 106 107บ่อยๆนะครับแต่ว่ามันเอามาใช้ในเรื่องของอัตราเร่ง ซึ่งอัตราเร่งผมก็บิดให้ดูแล้วนะว่า0 ถึง 100เนี่ย เกียร์3เนี่ยก็100แล้วนะครับ สำหรับใครที่สนใจเจ้า CB 300R คันนี้นะครับผมเป็นรถทรง naked นะรถทรง naked อัตราใช้เงินออกรถนะครับออกรถจบนะครับ 5,000 บาทนะครับผ่อนอยู่ 2,771 บาทนะครับถ้าจะตัดสดนะครับ 69,000 บาทเท่านั้นนะครับผม